สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องครับผม พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนางวดที่แล้วพี่น้องลูด เข่าพี่น้องนะครับเนาะ ลูดเข่าแต่ว่า จับคู่พลาดพี่น้องจับคู่พลาดอีหลีประทานโทษ ขออภัยพี่น้อง นะครับจับคู่พลาดประมาทเขาหลายพี่น้อง เนาะครับเนาะ อ่าลาวพัฒนาเอามาเบิ่งหลักฐานกันพี่น้อง หลักฐานงวดที่แล้วพี่น้อง นะครับหลักฐานงวดที่แล้วพี่น้อง วัน พุธที่ยี่สิบห้าตุลาสองห้าหกหกพี่น้อง ลาวพัฒนาพิเศษพี่น้อง ลูดสามกับสี่พี่น้อง แต่ลูดสี่มาพี่น้อง ลูดสี่มาเต็มๆเลยพี่น้อง นะครับ พี่น้อง นะครับ แต่จับคู่ พลาดพี่น้อง ก็ประทานโทษขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆพี่น้องนะครับประมาทหลายพี่น้องนะครับเนาะ จับคู่ให้กับสามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ดพี่น้อง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ดพี่น้อง ก็สุดยอดของเลขลาวอยู่พี่น้อง ศูนย์แล้วก็สี่แล้วก็สี่แล้วก็ศูนย์แล้วก็สี่แปดศูนย์อีกเด้พี่น้อง เขาก็พยายาม สี่บายเบียงออก บายเบียงหาออกหากินข้างๆแอลแอลเฮานี่แหละพี่น้อง นะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องหนีสูตรพ่อใจดีให้ได้พี่น้อง ถ้าหนีสูตรพ่อใจดีบ่ได้ ระวังดีๆพี่น้องรับเต็มๆพี่น้องนะครับ สูตรพ่อใจดีสูตรแข็งแรงสูตรเนี่ย สูตรแข็งแรงอีหลีพี่น้องนะครับ สูตรนี้สูตรแข็งแรงอีหลีพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวไปตามตัวแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับเนาะไปตามต่อกันว่า แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พี่น้องยี่สิบเจ็ดวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเอาใส่โลโก้เบิ่งกัน วันศุกร์พี่น้อง วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง ต่อคอพี่น้อง สองห้า หกหก นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกหกเด้อพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ ลาว พัฒ พัฒนา พิเศษ
我来，小朋友了，我这题，哈，哈。
นี่นะครับคือลาวพัฒนาพิเศษพี่น้อง นี่คือแนวทางที่แข็งแรงที่สุดพี่น้องที่สิสู้กับลาวพัฒนาได้พี่น้องนะครับเนาะ พลาดยากพี่น้อง การันตีเลยว่าพลาดยากพี่น้องถ้าได้เอาสูตร สูตรพิเศษสูตร สูตรแข็งแรง คือสูตรพิเศษพี่น้อง สูตรนี้ใส่ได้งวดแรกครับผมงวดแรกนะพี่น้องเนาะเสียให้เบิ่งหลักฐานงวดแรกพี่น้อง นะครับ หลักฐานนี่คืองวดแรกพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบสามตุลาพี่น้อง ออกแปดเจ็ดครับผม เลขหน้าออกสี่หกพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ นะครับแปดหกนี่ก็ได้นี่ครับ นะครับอันนี้ สุดอ่า คลิปแรกพี่น้อง คลิปแรกสูตรแรกสูตรพิเศษนี่สูตรแรกเลยพี่น้องที่ออกมาเข่าเต็มเต็มพี่น้องนะครับเนาะ เที่ยวที่สองคือมือว่านมือก่อนนี่พี่น้องวันที่ยี่สิบห้าเมื่อกี้นี่ นะครับ ให้จับคู่ผิดพี่น้อง จับคู่สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ดพี่น้อง นะครับเนาะแล้วก็ไปออกศูนย์สี่พี่น้อง เขาว่าเป็นหยัง พี่น้องก็ถือว่าลูดเข่าพี่น้อง นะครับลูดสี่เข่าพี่น้องเอ้า มาตามต่อกันพี่น้อง ตามแนวทางต่อกันพี่น้องว่า ลูดหยังพี่น้อง นะครับเนาะ ลูด ลูด หก เก้า หกกับเก้าพี่น้องนะครับลูดหกกับเก้าเด้อพี่น้องงวดนี้ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งดีๆพี่น้อง หกกับเก้าเนาะ ลูดหกกับเก้าพี่น้อง มั่นใจพี่น้อง มั่นใจเชื่อใจได้พี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเชื่อใจมั่นใจพี่น้อง นะครับรูดหกกับเก้าพี่น้องมาเบิ่งกันว่า หกกับเก้า หกหยังเก้าหยัง มาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งกัน หกหยังพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง หก สี่ หก ห้า หก หก นะพี่น้อง เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้อง นะครับเนาะ นะครับ อันนี้มันคือแนวทางพี่น้องนะครับเนาะ เก้าหยังพี่น้องมาเบิ่งกัน เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเก้า เอา แปลกพี่น้องงวดนี้แปลกเด้อ งวดนี้แปลกพี่น้อง ให้พี่น้องแปลกบ่แปลกให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานนี่คือแนวทางซื่อๆดอกพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทาง แนวทางคณิตวิทยาศาสตร์เขามาแข็งแรง เก่ามาแข็งแรงพี่น้อง เนาะครับเนาะเก่ามาแข็งแรง เนาะพี่น้อง เก่ามาแข็งแรงก็เลยเป็นเก่าเก่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันพี่น้องแค่หัวขึ้นหัวลงให้พี่ให้น้อง ซื่อๆเนาะพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางพี่น้อง แนวทาง นะครับ แนวทางคือ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับ พ่อใจดีพี่น้อง นี่ครับ แนวทางมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ถ้าเลขเขาบล็อกพี่น้องนะถ้าไปตามสูตรตามแนวทางเดินนะครับนะ ตามธรรมชาติของเขานี่พี่น้อง บ่มีเหลือพี่น้อง บ่มีเหลือ จังไดกับปังแน่นอนพี่น้องงวดวันที่วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนี่จังไดกับปังแน่นอน ที่เด็ดฟันเม็ดเดียวเก้าเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับเนาะ เห็นกันชัดเห็นกันเด่นอยู่แล้วพี่น้องแต่เขาบ่ล็อก แต่เลขบ่ออกมั่ว ขอให้ไปตามสเต็ป สบายสบายพี่น้อง สูตรแข็งแรงสูตรพิเศษพ่อใจดีพิชิตได้พี่น้องพิชิตได้ทุกรอบพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับเนาะเอาไว้เป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปพี่น้องนะครับว่าสิปังสิเข่าบอหรือสิหลุดบอพี่น้องสิได้เบิ่งกันต่อไปอันนี้เป็นคลิปที่สามพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้อง เอาขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พอใจดีโชคดีสู้ผู้สู้คน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียง ไว้แต่เท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ